การสำรวจศีลธรรมผ่านอิทธิบาทสี่บทนำยินดีต้อนรับสู่การสำรวจศีลธรรมผ่านเลนส์ของอิทธิบาทสี่ประการคือ ฉันทะวิริยะจิตตะและวิมังสะ หลักการเหล่านี้เสนอกรอบเชิงลึกสำหรับการทำความเข้าใจพฤติกรรมทางจริยธรรมและส่วนบุคคล การพัฒนาในวิดีโอนี้เราจะเจาะลึกในแต่ละแง่มุมและค้นพบว่าแง่มุมเหล่านี้ร่วมกันชี้นำเราให้ดำเนินชีวิตอย่างมีคุณธรรมและสมบูรณ์ได้อย่างไร เราจะพูดถึงคำถามที่น่าสนใจว่าการที่ต้องประสบกับทุกสิ่งอย่างถือเป็นเรื่องศีลธรรมได้อย่างไร ฉันทะความรักและความพอใจ ฉันทะเป็นตัวแทนของความรักความเมตตากรุณา และการแสวงหาความพึงพอใจจากการกระทำของเรา ในภูมิทัศน์ทางศีลธรรมฉันทะ กระตุ้นให้เรากระทำด้วยความเมตตาและความเห็นอกเห็นใจทำให้แน่ใจว่าปฏิสัมพันธ์ของเราส่งผลดีต่อความเป็นอยู่ที่ดีของผู้อื่น โดยการปลูกฝังความรัก เราสร้างรากฐานของความไว้วางใจและความเคารพ สิ่งสำคัญสำหรับความสัมพันธ์อันกลมกลืนและชุมชนที่มีจริยธรรมด้วยเช่นกัน คือความเพียรพยายาม วิริยะหมายถึงความพยายามอย่างไม่ลดละ และความเพียรที่จำเป็นในการรักษามาตรฐานทางศีลธรรม การเข้าใจว่าอะไรถูกต้องเพียงอย่างเดียวไม่เพียงพอ เราต้องนำความรู้นี้ไปใช้โดยสม่ำเสมอ แม้จะเผชิญกับความท้าทายวิริยะยังคงขับเคลื่อนความมุ่งมั่นของเราในการเติบโตส่วนบุคคลและจริยธรรม ความซื่อสัตย์ เพื่อให้แน่ใจว่าการกระทำของเราสอดคล้องกับค่านิยมทางศีลธรรมของเราตลอดเวลา สาม จิตตะ ความเข้าอกเข้าใจ จิตตะหมายถึงสภาวะของจิตใจที่เน้นที่สมาธิ ความชัดเจนและความเห็นอกเห็นใจ จิตใจที่มีสมาธิช่วยให้เราตัดสินใจทางศีลธรรมได้อย่างรอบคอบและรอบคอบ ความเห็นอกเห็นใจซึ่งเป็นองค์ประกอบสำคัญของจิตตะ ทำให้เราสามารถเชื่อมโยงกับประสบการณ์ของผู้อื่นได้อย่างลึกซึ้ง ส่งเสริมความเข้าใจและลดความขัดแย้งด้วยการดูแลจิตตะ เราเพิ่มศักยภาพในการกระทำในทางศีลธรรมด้วยเจตนาและการมีสติ สี่ วิมังสาใช้ปัญญาไตร่ตรองและตรวจสอบวิมังสาเกี่ยวข้องกับการใช้ปัญญาไตร่ตรองและตรวจสอบการกระทำและความเชื่อของเราอย่างมีวิจารณญาณ มันกระตุ้นให้มีการสำรวจตนเองและการประเมินเข็มทิศทางศีลธรรมของเราอย่างต่อเนื่องผ่านวิมังสา เราตั้งคำถามถึงแรงจูงใจของเราเรียนรู้จากประสบการณ์ของเรา และปรับเปลี่ยนพฤติกรรมของเราให้สอดคล้องกับหลักจริยธรรมมากขึ้น การปฏิบัตินี้จะช่วยให้แน่ใจว่าศีลธรรมของเราพัฒนา และยังคงมีความเกี่ยวข้องในโลกที่เปลี่ยนแปลงไป การที่ทุกอย่างเกิดขึ้นตั้งแต่แรกเห็นจะถือว่าเป็นศีลธรรมได้อย่างไร การประสบกับทุกสิ่งอาจดูขัดต่อศีลธรรม แต่เมื่อพิจารณาผ่านกรอบสี่วินัยแล้ว ก็กลายเป็นความพยายามทางศีลธรรม วิธีการมีดังนี้ การเข้าใจแบบองค์รวมโดยการนำประสบการณ์ที่หลากหลายมาใช้ จะทำให้เรามีความเข้าใจโลกและมุมมองที่หลากหลายในโลกได้อย่างครอบคลุม ซึ่งสอดคล้องกับจิตตะ เมื่อความเห็นอกเห็นจะเติบโตขึ้น เมื่อเราตระหนักถึงประสบการณ์ของผู้อื่น การเติบโตที่สมดุลทำให้แน่ใจว่า การแสวงหาความพึงพอใจผ่านประสบการณ์ที่หลากหลายมีรากฐานมาจากความรักและความเห็นอกเห็นใจ การหลีกเลี่ยงความเห็นแก่ตัว วิริยะทำให้เรามุ่งมั่นในการแสวงหาประสบการณ์ที่มีความหมาย ซึ่งก่อให้เกิดความเป็นอยู่ที่ดีทั้งส่วนตัวและส่วนรวม ปัญญาอันสะท้อนความคิด วิมังสาช่วยให้เราสามารถประเมินประสบการณ์ของเราอย่างมีวิจารณญาณ การดึงบทเรียนออกมาและบูรณาการเข้ากับกรอบจริยธรรมของเรา การไตร่ตรองอย่างต่อเนื่องนี้ ทำให้แน่ใจว่าการกระทำของเรายังคงถูกต้องตามจริยธรรม แม้ว่าเราจะเผชิญกับสถานการณ์ใหม่ๆ ความยืดหยุ่นทางศีลธรรมการประสบกับเหตุการณ์ต่างๆในชีวิตที่หลากหลายช่วยสร้างความยืดหยุ่นและความสามารถในการปรับตัว ซึ่งจำเป็นต่อการรักษาความสมบูรณ์ทางศีลธรรมในสภาพแวดล้อมที่ซับซ้อน และเปลี่ยนแปลงตลอดเวลา สรุปอิทธิบาททั้งสี่คือ ฉันทวิริยะจิตตวิมังสา สร้างรากฐานที่มั่นคงเพื่อการเข้าใจและปฏิบัติตามศีลธรรม การผสมผสานความรักความเพียรสมาธิและภูมิปัญญาเข้ากับชีวิตช่วยให้เราสามารถผ่านประสบการณ์ต่างๆได้อย่างมีจริยธรรมและมีจุดมุ่งหมาย โดยครอบคลุมประสบการณ์ที่หลากหลาย การยึดถือหลักการเหล่านี้จะช่วยเสริมสร้างภูมิทัศน์ทางศีลธรรมของเรา ช่วยให้เราใช้ชีวิตด้วยความซื่อสัตย์สุจริตและเมตตากรุณาในโลกที่เปลี่ยนแปลงอยู่ตลอดเวลา ขอบคุณที่เข้าร่วม วิดีโอนี้สร้างขึ้นโดยวัดป่าธรรมชาติ แอล เอ ปวนเต้ แคลิฟอร์เนีย ยู เอส เอ